อ่ะอ่านให้แม่ฟัง
วิ่ง วิ่งจาก จาก จาก เออพอเลย
อ่ะ อันไหนอ่านถึงตรงไหนละ
วัน
ฮะ
วัน
อ๋อแปรงฟันอ่ะ แม่ทำให้ดูเนี่ยทำอย่างนี้อ่ะนี่ อ่านสิ
โอ้
อ่ะหนูนี้ทำไม
อ่ะอ่ะ อ่ะ
อ่านอันนี้ไม่ได้เหรออ่านได้ไหม นั่น อ่านอันนี้ไม่ได้อ่ะไม่อ่านอ่ะ นี่เห็นไหมกินโนกินอะไรเยอะ
ติงเยอะ
กินช็อกโกแลตเยอะแล้วเป็นยังไง
กวาย
อ๋อกินช็อกโกแลตเป็นควายอ่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมพี่บอกว่าอะไร แปรงฟันหรือยังหนูนิดใช่ไหม
ไป
อ่า เปิดประตูไปอ่ะ
ไป
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
เฮ็ด
อ่า ช็อกโกแลตแล้วอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
ทูด
ทูสอ๋อโอเค อ่ะ นั่น แมลงกินฟันกำลังทำอะไรอ่ะ กำลังทำอะไรครับ กำลังขุดฟันโอ๊ยปวดฟันจังเลยปวดฟันจังเลยใช่ไหม นั่น ไปหาใคร
ฮ่าฮ่าฮ่าหมู
หมอบอกว่าอะไรครับ
เชื่อ
อืมแล้วอะไรอีก
ฮ่า เอาวันเลย
อ๋อปวดฟันเลย คุณหมอบอกว่าให้แปรงฟันด้วยใช่ไหม
ฟัน
มีฟันอะไร
อี
อีฟันผุเหม็นใช่ไหม
มัน
ฟันผุไหม กินอะไรฟันผุครับ
นาเป็น ผู้
อืมอันนี้ทำอะไรเนี่ย
ชิงดา
อ๋อเอาอะไรทิ้ง
เอชิงดา
อ๋อเอาช็อกโกแลตทิ้งขยะอ่ะโอเคแล้วอีกอันนึงล่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย
หมี
เนี่ย เดี๋ยวสิตรงนี้บอกมี อันนี้อะไรเนี่ยพี่กำลังทำอะไร
มันฝัน
อ๋อแปรงฟันอ่ะร้องเพลงด้วย
ฟัน วัน นอน ข้าว เป็นพัน อาจัง
ทำอะไร แปรงฟันเสร็จแล้ว แล้วพี่ก็ทำอะไรเนี่ย
เป็นพัน
พี่ทำอะไร
เพลงวัน
อ๋อ แปรงฟันแล้วไปไหน ไปนอน
นอน
แสดงว่าต้องแปรงฟันก่อนนอนใช่ไหมครับ
เป็น อน
พ่อกับแม่มาแล้วใช่ไหม
แม่แม่มา
อ่ะ นี่ใครเนี่ย คนนี้ใครเนี่ย
ยาย
อ๋อ ยาย นี่ รักใคร
ครับ
รักใคร เดี๋ยวขาด เหมือนขาดไปหมดแล้วนี่ กราบ book ก่อนเร็ว กราบ book ก่อน กราบหนึ่ง เอาไปกราบเร็วๆ เอาไปกราบสิ ลุกไปกราบดีๆ กราบหนึ่ง ไม่ยอมกราบ ไม่ยอมกราบเป็นควายนะ ทำไมต้องนอนล่ะ ไปดีกว่า